ไรขโมนหนุ <common> um, <but> ่มป่ยใหพุงตนออกดิสมวยอกเนาะตน่น่นเาล่นเนาะ สบายดีเอฟซีเบอร์สุขสุขคนมาพบมาพอตอนส่วงแรงแรงนะทุกคนเนาะกาอยู่ทีเฮื่อนสาวนกเซนเกาเซนเคยทุกคนเลยมันนี่เพิ่นกะตามมาหงสุกกินเนาะมันนี่ทุกคนเนาะเป็นสีมือของทางเท้าแม่เพิ่นทุกคนเลยผู้ผูทางทีมงานเขาสมัยบาสิลัดนางก่อนแดนเนาะไปเข้าไปทักทายกันเลยเนาะ อัสบายดีสนอกดยสบายดีเสมอดูสบายเสมอเสมยวันป่าเนาะเออสบายดีบาสิลัสเนาะมาเนี่ยดูเป็นอะไรแส็บบอแส็บบอลงมือยังโอ้เต้แต่ว่ากินกินกินช่วงอยากเลยอยู่เงานสนอกเส็บเกษมเลยน่ากินแท้เนี่ยต้มหูเหิมเถอะเนาะ เป็นตาแซบเนาะมาตำาบ้อมเอฟซีบิสสกุสุกคนกินตำมหงมตงตอนแดงแรงน้ำกันเนาะพอค่ะกันยอดอันที่เราเห็ดอัจจนอยากน้ำเล้นนะเห็ดอะไนะโอ้โหเจดว่าเอาคือตันคือโหจะเด็กนะจะแรงไงเลย ยังเคยเสียงนะฉันละน้อยเสียงหมามันจะควบเจ้าขึ้นมาไว้ไงเจ้าสีโตกเอ็มมันบอกว่เจ้าที่ไหนอยู่บ่เจ้าวินอยู่บ่แล้วไม่ไม่ใชโอเคจะเขียนแค่เพ่อเวลาเวลาคอยเพชรคอยยัางแล้วคอยชิเด่นกินน้าไว้ก่อนดีหน่อยนะดูว่าอันหอดห้องลูกบ่ตั้งกับเป็ดหรือเปาเอาไว้นี่ยเลยเพาเพิ่นจะไปแห่เพิ่นไปล่างเดย์กล้วยไม้นะก็จะให้เพิ่นไปล่างแล้วยบไปเห็ดมัน อยากกินเก่าดีว่าอกคงอะกินเก่าดีกว่ายครขยี้หมูสนใจยังมาจะกินเข่าไปยางกินเข่าดีกว่าประตูห้องน้ำันมันยังปิดเองลมดเนาะว่าทั้งเองกันได้มากกินเข่าในเงินชาโสดวนนี้ตั้มมาหุงใช่ปะลูกสาวมาก็ตัมแซดคือแม่ตัมอยู่บ่ เหกับผักไปเทมถูกแม่มาได้เป็นตังไหนเป็นตรงมันไปเทบเจ้าของเห็ดน้องถ้าเกิดผู้บ่าวมาเหยื่อเห็ดในผัวกินอยู่บนไหนเห็ดเนาะเห็ดเยอะบมเป็นกับฝึกอะไรเนาะจ้างไว้ก่อนฝึกขาอย่างกระตือมาเองจ้างแค่ไหนวะแก้ง่ายมากันจ้างเขาต้องนินจางก่อนเนาะเข้มในแกงยากเนาะนี่อันนี้อันนี้ออกเข้มเลยนี่มากินมากิน ตำตำุงตำตำหุงเดมนี่ค่ะคาราโน่คอยจะคอยจะขึ้นไว้ไวๆดูก็แข่งจะบุคามบุคอดช้องกจังนะอย่างกลอย่างมาบุบบบบบมาเอาอยู่เป็นอะไรเสมอแสบบอผิดต้อกาย้อะไรบุหรี่ยองยกลูแขวนข่าวว่านุก นะมันแบบนี่มันคงเิ่มก็จะผูกเป็นเนาะนเอนจาันนีอันน้อยๆนี่ก็ยังเป็นอันละลายอ้อวก็ขึ้นอะอันนี้มันเริ่มแบงเริ่มนะฮะับงมีะลกาแล้วึดมาชองเชาเช้าสดนัแข่งขางกำถึงแล้วบัน เสื้อขาวกระสดสะ้อดกระสดนะเจ้าเอาดเลือกเอาเจ้าผู้ใดอืมอืมขาสดนั้นเดี๋ยถอยกินกัะเ่อีกไม่ไหนนี่เห็นตัวเองบ่เนี่ยมยมันจะถอนแสงมยมันจะยอง ดีพักอันข้าวทองเนาะนี่เนาะนี่พักอันหอมเพ่เขาหอดบานชาวสนกโถือว่าไกลเถ้าสวนเรเก่งเตบเลยนี่ได้คือจะเที่ยวไปพยาบาลโมงนะไปตลอดนะเออแบบไปเลยแล้วมันชิ้นบอกไกลคือไกลบแม่เอเพ่นกมานเพ่นกไปไปเยเพ่กไกลคือไกลเนาะ บัตชองอันคือว่าบริกลรนะไปตลอดบัตชองผัวเมียเพิ่นป้าจมูกหัวหดหัวอยนี่ช่างแรกอะค่อยว่าป้าสองคนนี่ยมันมันเดือดละมันมันเรื่อยเเดี๋ยวมันจะใกล้อยู่นี่ชินทากเลยอืมอมกินตามหูกันทุกคนมาสนสนุกสมัยตือเดียวนี่ก็พ่อแล้วนมมาซาลาโนกบบัิลันมนจมูกก่อยป้าขอยอด เพราะว่ามคันเข้มข้องคุณภาพเป็นหนังยูนิคเข้มข้องเลยเห็นดิถามแบบใกล้่ว่าบ้ๆนี่เข่าไปเล่นนาทรายในก็ะหอดอ่ะพุณว่าก่อนการเป็นหลินร้อนบรรยากาศดีแต่ะก็มีปัญหาเ่ยขยับเมื่องตอนนี้แล้วโง่น่ามันมาไปขอก่อนชิมเมื่อป่ะเป็นอันเป็นหลินอยู่ในอันนาทรายอยู่ในแข้มข้องก่อนเก่งกับบังอ่ะมันมันจะเคยจะเคยมาจะเถื่อจะบังมาละขมาเถื่อ เป็นตุขังขังเนาะหนังซมดิวเชียกะเบาตรงข้าั่งากันลงายเลยเรื่อยๆนะบ่สุดมันซมดิวนะโดยเมนเลงทองเทียบันนั่นเะการนั่นหนาสิค่ะเนี่ยร้่ยกระทงในเขาเริ่มจัอะไรนี่งก่อนห่อนเนาะตั้งเต้นแล้วลงแบบนงาต่างไอ้นาเนาะมีคู่ร้อยกระทงนะบ่ไปกับลูกเอาเด็้น้อยไปเล่นเยอะใครยุคเดียวเอาไปลายคนตรงเมงสักการได้เนาะไก่นาแบบ ไปกระบายชวงนี่แน่จริงๆับเบริรแลวกันมานี่ชวนแกก็ขึ้นลงไปเลยนั่นแหละเกอประการคืนทานไปขนาดขอยเองเนี่ยเป็นเจ้าของซ่องเคยขากล้องทำไอ้ไอ้กันอร่อมจริงๆนไปแล้วเนีเห็นเจ้าของมัวเอมันเป็นอะไรเนาะน้จ้าต้อหนึ่งบัน

ฉันเห็นเขาเป็นเบิดบไ่เห็น้มเป็นเนเบิรยันบ่แอบบันฮาน่ะเห็นเป็นบิตใหาเป็นเกินอย่กับพวกกินบันไงเองมากินก็ไ้ครับดครับเป็นเนชิเดือนหน้แล้วนะเป็นเงินเดนอนแบบนมนักเล็บแบบนี้แอบแล้วเนาะเออมาห็เป็ดเลนไดเบิดนำออกจากสองฟีดมันเป็นก่อนเนาะ หายเต็มเลยแม่เขาหายเต็มผลนะถ้าเราจะเอาเช็ดชูจะมานึ่ก,กว่าาย,ยันนะไม่ววใช่อยา่อ,อ,อยหาเจ้าจะายยอยู่ไก่เดมากินตามังห่งชนลุมป้ามือหน่ะมือหนะซื้เป็ดมา สมามมม่าเดียมสตเียมของไว้ในเมื่อนีบด้านมีแต่ดำหงสเจมเสิเอาเป็ดมันทุ่นเจมืลยทีงนี้มีแต่มาง่ายไปว่ะลมกันกับเพียชิลัดคือกันใดม่บรรยากาศดีนะครับดองลมผัดเย็นดีนอนขักเลยนอนสนุก้งอกดีนดี๋ยางน้าแรงกระปวดจ้ะ ใามีไหมแบบมีอย่างนั้นเหตุผลมาเนาะมันไม่แม่มนแม่กินตามมหงน้ำกันแสบนะมธรรมดาได้ที่มือแม่อืมตับไปรุ่นไ่รุ่นรุ่นยอนอายเลยรุ่นอายอะไรไหมบุาดำเนี่ยภาษาบัดโอมหงเิมเนาะนี่มมะงินะนี มอีกาแพมามม้กันใหเกินให้ตลอดอยู่หักคนมาเยี่ยมเลยเสียวเสียก็เปิดนี่แหละเสียวอยู่ไกลกันนะดีเนาะไกลนี่รามมนจังหักแพงกันดี อยู่ใกลกันหลยนี่อเช่นงนาก็นเลยปุมาปจักักี่้ยทำได้ปด็ปลาตับไม่ให้บัดเมื่อเฮือนเขาเขาปัดสีเขาให้มากินหนูเลนดีแม่ผมได้เห็ดให้เห็ดนาเหดนาเห็ดโดยโดยหนูหนูดีแม่ดีซ้ายมีเอาให้บุบแล้วกับยาแม่กะดีเผื่อมีกู้บุได้ขายดอกนั่นกงแม่มากูอเมีแต่ลูกหลานคิดมาทั้งลุ่มพูละ แม่นอกไนมาเมือกินมันก yeah ็แบเลยหวานนะแม่เลยนั่งหน้าก้มเห็นหอกลองนีนะพี่กล้องปมาหาลูกไปไม่รูยักเนียเห็นแต่เพิดกินต่งาม่ใชเขากองไม่ไ่กินพวกก่องนะ ไก็ออกกองนบ่าิมีอยู่บนมงูหรใช่มูเเจ้ามีมีมงูครับมีเราปลูกม่ต้นมาสามต้นบ่ะไผ่นะมุงูเพือนไผ่ปลูกแล้วสบูรแล้วแั่จะตั้งให้มาต่า ดินแม่กว้างทักนะบ่ได้ดินละนะแม่อยู่ดินละนะบ่ได้มีดินเออเดมว่าดินกว้างทักนะมันไปสาเน่ะมันมันจะลุ่มในบ้านปูนเพื่อกะปุกดินลานเพื่อนอะไแม่กะปุกดินลานลานแล้วยุ่มพุ้นเชยงรลดเนาะปัจจุบันนี้คันซื้อกระดาษแซนแต่เว้เนาะแต่กี้ติดตาละหมื่นสองติดตาละสองหมื่นขู่มือดีแสนเนึ่งนี้อ้ย เอต้าและเซนเขาเข,ข้าบริกาเบิ้งคือว่าเอาะลรเขามีเงินขเขาซื้อทิพไ,ไว้คือว่าเป็นราคานอกพันดวงเขาจะขายเฮ้ยเบิ้งค่ะเขา,เขาซื้อค่ะสามสามลายคุณได้มีเงินก็นอพอซื้อไว้เนาะช่วยรตะกี้คือมือเส้นห้าเขาซื้อค่ะบัดต้องบน้อมผ้านี่ค่ะเขาจะขายสามเส้นี ยันอดสมบุญเน่ะเนียเงียมันเงียบเหมือนห่างเอกจากินทุ่มกันสมุนบอกเมานี่เาเมาแห้งเนี่ยมันนอนนี่ป้อเลยทีเลยมีกงื่มีเนื่อนาหม่เลยมันลงนะพันนี้กะที่ยวขักเลยนี่มันไข่เนี่ยปุ๊ยอดแรงขนาดเลยนอ่เออกิน ขึ้นที่กับทนพกนาะขอยพกขึ้นันกับวันยเจงหางกษัตบ่หางกษัสลัดนี่สนุกยาหรอบ่เป็นอะไรนะคือยายันยันนันสมัยบุอีบ่ไมกิน็ี่แช่บุญแชปตัวแม่แชบุแแล้วก็เือนละลายเกื่อนละลายเข้าอึดมัมเพิ่มนี่กินที่บ่เออไปนะ ห้ามข้าก็จะกับบุมีเครื่องลายเนาะออกบัตรนันนีนะจะไปทางไหนจะไปท้านี้ไม่ทางอ้ำหันคุนกัมีบะจะไปซิห้านี้แม่ก็คนเล้วน้อยอันนี้นะแม่แพงอีกตรงลงไปคือวเออแม่แพงเราเบิดในบ้านน้อยแล้วบอถามบอถามคุนก่อนนะบอถามนทุกห้องบ้านกันบอถามเลยไปเลยบอกแล้วไปมาหนัวไปเลย อ่าทือว่าเฮาอันมาจากเซโนมาหาอันทางบ้านเพิ่นดูกก็คือว่ไลยรักติบเนาะจัจรักเจักอ๋อเป็นสิหูเนาะเฮามาแต่บันโคกคูณเมื่อมาแต่บันโคบันที้เจ้าอะไ้กายได้ประมาณมันโคกเนี่ยส่นี่แล้ว อืมแต่ครับแต่บ้านเขาเขาไปสวสีสี่ิบลักสิบลักนีั่แหละในกระเบียบสิามพันสวันได้นี่ลักสิบหลักนี่มีไปสวัสีไไม่เิบหลักแม่บ้านนี่สีสิเนี่พอมากันนังบดพอดบเมืองแป๊บเดียวจัดพูดไม่จุ่มนะนนอะออกจากอันพุ่นมากพี่มันมีเงินคนเนาะ มีแต่ปลาอ้อยทางเปียวนอกก็ขึ้นคือทีบุคาแลงขึ้นยันทูบ่าวอันดัดปลาอ้อยกับพอยากตายนนั่แบอกว่าเขาคณะเขาปลาอื่นพยุนเขาปลาอ้อยที่มันสิบบทมันก็แค่ปลาอ้อยเนาะเส่ท่าขามาแ้วมันแบบว่มีแต่ปลาอ้อยลายเขนาะส่วนลายข้าเจ้ามีนธุรกิจปลาอ้อยส่วนมันน้องม่เนาะ ปูกวางผัดลุงทื้นเองปูกบ้อยผัดอันคุณลุงทื้นให้อิ่มแล้วทุกคนขอบาขอบใจทั้งแม่และสาวนกเนาะน่ารัคลิปกระต้นหักคุนยังดีทุกคนเลยเสมอกย่ายรขมูลหนึ่งบุญยหญ่พุ่งตนออกดีเส้อปล่ยหอกเนาะใหอยเนาะตัวเต็มเยอะ สาวละน่อยเกาแห้งออกลาเมื่อก่นเยอะนะดึงใจโดยโดยอัะเนาะงาาเมอเองกับเสด็คอตัวดำราเอฟซีก็ของกันโดยโดยโูผู้เมองเนอสวม่อกินไแห้งไดิกอกินอิ่มดำลามือก่อนเนาะแต่ว่าคือผมหูี่สุดเลยเดียวนสเีลยอแ้วอันดอยคนละบานมนางมา บ้านเดียวกันใช่อโตประกอนน้อนตุนน้ำเลยเนาะสบายดีได้สนุกเด้อโบายดยด้ดยกินอิ่มแล้วก็ถือว่าเดินทางกลับเนาะกินอิ่มเลยเนาะตื่ก็อวยพ่อในทางสนุกเพป็นพ okay. ่อเนื okay, ้อคู่ไว้ๆเด้อสนุกเด้อโด้วยดย